ธรรมบทภาคเจ็ดนิรยวรรควรรณนาเรื่องสาวกเดียรถีย์ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภพวกสาวกเดียรถีย์ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าอวัชเชเป็นต้น พวกเดียรถีย์สอนบุตรไม่ให้ไหว้สมณะความพิสดารว่าสมัยหนึ่งพวกสาวกเดียรถีย์เห็นพวกลูกๆของตนพร้อมทั้งบริวารเล่นอยู่กับพวกลูกของพวกอุบาสกผู้เป็นสัมมาทิฏฐิในเวลาลูกเหล่านั้นมาเรือนแล้วจึงต่างให้กระทำปฏิญญาณว่า สมณะพวกศากยบุตรพวกเจ้าไม่พึงไหว้แม้วิหารของสมณะเหล่านั้นพวกเจ้าก็ไม่พึงเข้าไปวันหนึ่งลูกของพวกอัญญะเดียรถีย์เหล่านั้นกำลังเล่นอยู่ในที่ใกล้แห่งซุ้มประตูนอกพระเชตวันวิหารมีความระหายน้ำขึ้นทีนั้นพวกเขาจึงส่งเด็กของอุบาสกคนหนึ่งไปสู่พระวิหารสั่งว่าเจ้าไปดื่มน้ำในวิหารนั้นแล้วจงนำมาเพื่อพวกเราบ้าง เด็กนั้นก็เข้าไปยังพระวิหารถวายบังคมพระศาสดาแล้วกราบทูลข้อความนั้น พวกเดียรถีย์นับถือพระพุทธศาสนา ครั้งนั้นพระศาสดาตรัสกับเด็กนั้นว่าเจ้าเท่านั้นดื่มน้ำแล้วไป จงส่งแม้พวกเด็กนอกนี้มาเพื่อต้องการแก่การดื่มน้ำในที่นี้เทียว เขาได้ทำอย่างนั้นพวกเด็กเหล่านั้นมาดื่มน้ำแล้วพระศาสดารับสั่งให้หาเด็กเหล่านั้นมาแล้วตรัสธรรมกถาที่สบายแก่เด็กเหล่านั้นทรงทำเด็กเหล่านั้นให้มีศรัทธามั่นคงแล้วให้ตั้งอยู่ในสมณะและศีลเด็กเหล่านั้นไปสู่เรือนของตนของตนแล้วแจ้งความนั้นแก่มารดาและบิดาครั้งนั้นมารดาและบิดาของพวกเขามีความโทมนัสปริเวทนาว่าลูกของพวกเราเกิดเป็นคนมีทิฏฐิวิบัติเสียแล้ว ครั้งนั้นคนที่สนิทสนมของพวกนั้นเป็นคนฉลาดเมื่อกล่าวธรรมแก่คนเหล่านั้นเพื่อต้องการแก่อันยังความโทมนัสให้สงบ มารดาและบิดาของพวกเด็กเหล่านั้นฟังถ้อยคำของคนเหล่านั้นแล้วจึงกล่าวว่าพวกเราจะมอบพวกเด็กๆเหล่านี้แก่พระสมณะโคดมเสียทีเดียว ดังนี้แล้วนำไปสู่พระวิหารพร้อมด้วยหมู่ญาติเป็นอันมาก ความเห็นเป็นเหตุให้สัตว์ไปทุกติและสุคติ พระศาสดาทรงตรวจดูอาสยะของคนเหล่านั้นแล้วเมื่อจะทรงแสดงธรรมได้ทรงภาษิตพระคาถาเหล่านี้ว่า สัตว์ทั้งหลายผู้มีความรู้ว่ามีโทษในธรรมที่หาโทษมิได้ มีปกติเห็นว่าหาโทษมิได้ในธรรมที่มีโทษเป็นผู้ถือด้วยดีซึ่งมิจฉาทิฏฐิย่อมไปสู่ทุกขติ สัตว์ทั้งหลายรู้ธรรมที่มีโทษโดยความเป็นธรรมมีโทษ รู้ธรรมที่หาโทษมิได้โดยความเป็นธรรมหาโทษมิได้ เป็นผู้ถือด้วยดีซึ่งสัมมาทิฏฐิย่อมไปสู่สุคติ แก้อรรถบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอวัชเชคือในสัมมาทิฏฐิมีวัตถุสิบและในธรรมที่เป็นอุปนิสัยแห่งสัมมาทิฏฐินั้น บทว่าวัชมติโนคือมีมติเกิดขึ้นว่านี้มีโทษแต่สัตว์เหล่านั้นมีปกติเห็นว่าหาโทษไม่ได้ ในธรรมที่มีโทษคือมิจฉาทิฏฐิมีวัตถุสิบและคือธรรมอันเป็นอุปนิสัยแห่งมิจฉาทิฏฐินั้นอธิบายว่าสัตว์ทั้งหลายชื่อว่าผู้ถือด้วยดีซึ่งมิจฉาทิฏฐิเพราะความที่ตนถือด้วยดีแล้วซึ่งมิจฉาทิฏฐินั่นคือความรู้ธรรมที่หาโทษมิได้โดยความเป็นธรรมมีโทษและรู้ธรรมที่มีโทษโดยความเป็นธรรมหาโทษมิได้แล้วยึดถือมั่นย่อมไปสู่ทุกขติ ความแห่งพระคาถาที่สองบัณฑิตพึงทราบโดยความตรงกันข้ามกับที่กล่าวแล้วในการจบเทศนาคนเหล่านั้นแม้ทั้งหมดดำรงอยู่ในสรณะสามแล้วฟังธรรมอื่นๆอีกอยู่ก็ได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลดังนี้แลเรื่องสาวกเดียรถีย์จบนิรยวรรควรรณนาจบวรรคที่ยี่สิบสองจบ